สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Fairy Doll ที วี นะคะ พี่นุ้ยก็จะมารีวิวของเล่นเครื่องครัวจิ๋วนะคะ ซึ่งเป็นเครื่องครัวสแตนเลสนะ สามารถทำอาหารได้จริงๆด้วยนะคะ ให้ดูว่ามันจิ๋วขนาดไหนนะ นี่ อันนี้เลียนแบบของจริงเลยนะคะ กระทะก็เหมือนจริงนะ ดูสิ เป็นสแตนเลสนะคะ นี่ ก็คือเขาบอกว่าสามารถที่จะทำอาหารได้จริงๆเลย นี่ค่ะ เตาแก๊สเตาแก๊สเราก็ใส่ตัวเทียนเข้าไปข้างในตรงนี้นะคะ มันก็จะร้อนใช่ปะ แล้วเราก็เอากระทะวางข้างบนแบบนี้ แล้วเราก็เจียว ดูตะหลิวสิน่ารักมากเลยนะ ก็คือในเซตนะคะ เขาก็จะมีมาให้ ก็จะมีมาให้เป็นเตานะคะ แล้วก็มีกระทะนะ อ่า แล้วก็มีหม้อ อันนี้เป็นหม้อเหมือนหม้อลังถึง ที่เขาเรียกกันว่าซึ้งนะคะ เอาไว้นึ่งของนะ ข้างในก็จะเป็นหม้อแบบนี้ ใส่น้ำข้างล่างนะคะ วางบนเตาแบบนี้ นี่ อย่างนี้ค่ะ อุ๊ย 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 เนี่ยค่ะ จุดไฟข้างล่างเนาะ แล้วก็นึ่งของได้นะ หม้อก็จะมีสองแบบ สองแบบแบบละสามไซส์นะคะ หม้อแบบนี้ เหมือนหม้อแกงนะคะ ที่พี่นุ้ยเคย เอ่อ เล่นไปเมื่อคลิปก่อนนะคะ เป็นคลิปขายข้าวแกงนะ เป็นละครสั้นขายข้าวแกงนะคะ ก็จะเป็นหม้อแบบนี้นะคะ ก็จะมีทั้งหมดสามไซส์ แล้วก็มีแบบเป็นหูจับแบบนี้นะคะ นี่เปิดมาเป็นแบบนี้ ฝา เป็นสแตนเลสหมดเลยนะ ใส่อาหารได้จริงนะคะ ก็เหมาะสำหรับเด็กๆเนาะ เล่นแบบเสริมสร้างจินตนาการ อันนี้จะเป็นหม้อดินเผานะคะ หม้อดินเผาน่ารักมากเลยนะ แล้วก็มีครกค่ะ เป็นครกไม้ ครกไม้น่ารัก ตัวตูดมันจะไม่ลึกนะคะ มันจะปานๆตื้นๆแบบนี้นะ นี่มีเขียงกับมีดนะ เขียงเป็นเขียงไม้แบบนี้น่ารักมากเลยนะ แล้วก็เป็นมีด มีดเนี่ยไม่คมนะคะ เหมาะสำหรับเด็กเนาะ มันก็หั่นผักหั่นอะไรได้นะคะ แล้วเขาก็มีตะแกรงย่างมาด้วย ตะแกรงย่างเหมือนจริงมากเลย น่ารักมากเลยอะ ย่อส่วนนะ อันนี้เป็นหลุมขนมครกนะคะ หรือว่าที่เขาไว้ทำไข่กระทะกันนะ ก็จะเป็นเล็กๆแบบนี้นะ อันนี้เล็กมากจริงนะ แล้วเขาก็จะมีฝามาด้วยนะคะ เอาไว้ปิดแบบนี้ มีจานมาสองใบเป็นจานแบบจานสแตนเลสนะ เอาไว้แบบใส่ข้าวอะไรอย่างนี้ แล้วก็มีช้อนมีส้อม แล้วก็มีช้อน อันนี้เขาเรียกคล้ายๆเหมือนเป็นทัพพีนะ นี่สามไซส์ สามขนาด มีกระบวยมาสองขนาดนะคะ
ตะหลิวแบบเอาไว้ทอดนะคะ เวลาทอดน้ำมันใช่ป่ะเราก็ตักอันนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะสะเด็ดน้ำมันอะไรอ๋อเขาเรียกว่าตะแกรงหรือเปล่าเขาเรียกว่าอะไรอะพี่นุ้ยไม่แน่ใจ ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์บอกพี่นุ้ยบ้างนะ นี่เขามีที่คีบมาให้ด้วย แล้วเขาก็มีแก้ว แก้วเป็นแก้วจริงๆนะคะ แล้วก็ถ้วยแก้วนะคะ ก็อันนี้อันนี้เป็นถ้วยเหมือนกันแต่เป็นถ้วยสแตนเลสนะคะ
เซตนี้ได้หลายชิ้นมากๆนะคะ แล้วก็ได้เกือบครบทุกอย่างเลยนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวพี่นุ้ยเนี่ยก็จะไปทดลองทำอาหารจริงๆให้ดูกันเลยนะคะ ว่าเอ่อมันสามารถทำได้จริงไหมนะคะ แล้วก็ไปดูกันเลย เดี๋ยวพี่นุ้ยจะมาสาธิตการทำอาหารจริงๆด้วยของเล่นกันนะคะ อันดับแรกนะ เราก็จะมาทำน้ำพริกปลาทูกันนะคะ นี่อันนี้เป็นตะแกรงในชุดนะคะ เราเอาตะแกรงวาง ย่างไปเลยค่ะ แล้วก็คอยกลับกลับมันนะ เย้ สุกหมดแล้วค่ะ เดี๋ยวพี่นุ้ยจะย่างปลาทูก่อนนะ อืม ไปดูปลาทูกันต่อ นี่ปลาทูเดี๋ยวเรากลับด้าน อ้าวไฟดับค่ะทุกคนดู ปลาทูเราก็สุกแล้วนะคะ มันก็จะแบบว่าย่างไปเรื่อยๆ มันก็จะแห้งมากเลยนะคะ แล้วก็พี่นุ้ยใช้เทียนสองก้อนเลยนะ เราจะมาแกะเนื้อปลาใส่ในน้ำพริกของเรากันนะ อันนี้มันจะร้อนนิดนึงนะ พี่นุ้ยเพิ่งเอาออกมาเนาะ เดี๋ยวพักให้ให้มันเย็นแป๊บนึงนะคะ นี่ปลาเย็นแล้ว เดี๋ยวเรามาแคะใส่ครกกันเลย อุ้ยดูสิ เนื้อมันสุกนะ อ่ะพี่นุ้ยใส่แค่นี้พอนะคะ เพราะว่าครกมันจุได้แค่นี้นะ โอ้โห น่ากินนะ นี่ โอ้โห นี่ค่ะ ตำมาได้สักพักหนึ่งนะคะ มันก็จะเข้าเนื้อกันแล้วนะ จะกลายเป็นน้ำพริกปลาทูแสนอร่อยของเรานะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะใส่น้ำปลาลงไป นี่ค่ะ เราจะใส่น้ำปลาลงไปนะ อันนี้พี่นุ้ยเหยาะจริงเลยนะคะ ไม่ต้องเหยาะมากนะ เดี๋ยวมันจะเค็ม ว้าว กินกับข้าวร้อนๆเนาะ แล้วก็ไข่เจียวเนาะ แจ่มเลย นี่น้ำพริกปลาทูเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเมนูต่อไปกันเลย เรามาทำไข่ครกกันนะคะทุกคน นี่เราจะใช้แต่ไข่แดงนะคะ เราจะใส่ทุกหลุมเลย เดี๋ยวเราจะต้องเอาทิชชู่จุ่มกับน้ำมันนะ นี่จุ่มอย่างนี้แล้วเราก็มาทา อันนี้พี่นุ้ยจุดเตารอไว้แล้วนะคะ ตักแต่ไข่แดง ชูบขึ้นมา นี้ แล้วเราก็เอาใส่ลงไป เสร็จแล้วเราก็รอมันสุกนะคะ อาจจะสุกช้านิดนึงนะ ต่อไปเราก็จะมานึ่งผักกันนะคะ นี่ด้วยซึ้งตัวนี้เลย อันนี้พี่นุ้ยก็จุดเตารอไว้แล้วนะคะ ดูสิเป็นเหงื่อเห็นไหม นี่ค่ะ ผักของเรานะ อันนี้ก็จะเป็นแครอท baby แครอทนะคะ แล้วก็มีถั่วฝักยาว มีผักชี อันนี้ผักกาดเขียวนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นฟักทองญี่ปุ่นนะ แล้วก็อันนี้คือผักกาดขาวนะคะ เป็นผักที่พี่นุ้ยชอบทานทั้งนั้นเลยนะคะ นี่เราจะมาหั่นผักเพื่อจะได้นึ่งให้มันสุกไวๆนะคะ ด้วยมีด อันนี้เป็นมีดในชุดนะคะ ได้มาสองอันนะ อันนี้มีดนี้นะคะ มันจะไม่คมเนาะ เหมาะสำหรับแบบเด็กเล่นเนาะ แล้วก็เลียนแบบเหมือนจริงนะคะ เดี๋ยวพี่นุ้ยเนี่ยจะใช้มีดจริงนะ หั่นนะคะ มีดจริงเด็กๆเล่นต้องระวังนิดนึงนะ นี่พี่นุ้ยก็จะหั่นเป็นสี่อันอย่างนี้นะ นี่วิหม้อแบบเป็นไอร้อนขึ้นมาเลยนะ แต่ยังไม่ถึงกับเดือด อันนี้ก็จะเป็นฟักทองนะคะ เราจะหั่นฟักทอง อันนี้ให้ผู้ปกครองช่วยหั่นด้วยก็ดีนะ อู้นี่สุกแล้ว สีสวยมากๆเลย เราก็จะ อันนี้กินได้ทั้งเปลือกเลยนะคะ ฟักทองญี่ปุ่นนะ เราก็เอาไส้มันออกก่อนนะ ใช้มีดจริงต้องระวังนะคะ นี่เราก็จะหั่นครึ่งแบบนี้นะ หั่นเป็นอีกแฉกนึง มันจะได้สุกไวๆเนาะ จึ๊บ ก็จะเป็นสี่แฉกแบบนี้ อุ้ยน่ากิน นึ่งมาแล้วต้องน่ากินมากๆแน่เลย เสร็จปุ๊บก็เอาถั่วฝักยาวค่ะ นี่ถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาวพี่นุ้ยจะใช้ มีดนี้เลย สามารถหั่นได้เลยนะ นี่หั่นออกมาแล้วก็จะเป็นท่อนเล็กๆอย่างนี้นะคะ เอาใส่ในซึ้งเลย ปิดฝาแล้วไปดูไข่กัน นี่อุ้ยน่ากินมากๆเลย นี่อุ้ยน่ากินมากเลยนะคะ ทุกคน ไข่ครกของเรา อุ้ยไข่นี้เหมือนมันไม่สุก อุ้ยนี่สวยเนาะ เหยาะซอสแล้วก็กินได้เลย แทนสรุปแล้วผักเราไม่สุกนะคะ ดูสิ ก็คือน้ำมันไม่ร้อนสักทีนะ มันก็เลยเป็นแบบนี้นะคะ มันก็จะอุ่นๆนะ แต่ไม่ถึงกับร้อนมากนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันมีน้ำกั้นอยู่ด้วยเนาะ ก็คือน้ำมันไม่ยอมเดือดนะ เมนูสุดท้ายเราจะทำไข่เจียวกันค่ะ อันนี้นะคะทุกคน พี่นุ้ยเอาเตานี้มาเพิ่ม เพราะว่าเตานี้เนี่ยใช้เทียนเนี่ยมันสุกช้ามากนะคะ พี่นุ้ยก็เลยใช้เตาดินเผานะ นี่นะคะเราก็ใส่น้ำมันลงไปนะคะ แล้วก็ไม่ต้องใส่เยอะนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะร้อนช้า แล้วก็มาตอกไข่กันนะคะ เราจะเจียวไข่สักสองฟองแล้วกันเนาะ ปรุงรสด้วยน้ำปลานะจ๊ะ ใส่ไปสองสามหยด นี่ตีไข่ให้มันเข้ากันนะคะ อันนี้มันถ้วยมันเล็กมากเลยนะ มันก็เลยแบบไม่ค่อยฟูเนาะ แล้วก็เทลงไป นี่นะคะน้องๆ นี่ขนาดใช้เตาถ่านนะ ยังไม่ค่อยร้อนเลย ถ้าพี่นุ้ยใช้เตาเทียนนะ ไม่เหลือ อันนี้พี่นุ้ยต้องพัดให้ไฟแรงขึ้นนะคะ ไข่จะได้สุกนี่นะคะทุกคนไข่เจียวเราก็สุกแล้วนะ เดี๋ยวพี่นุ้ยกลับอีกด้านหนึ่งก่อนนะคะ เราจะเอาไข่เจียวราดข้าวของเรานะ ราดข้าวไปเลย ว้าว น่ากินมากๆเลยนะคะ อันนี้กินได้จริงนะคะ ก็เสร็จหมดแล้วนะคะ เมนูในวันนี้ ดูสิคะทุกคน ของเล่นจิ๋วของเราก็สามารถทำอาหารจริงๆได้ แต่ขอแนะนำให้เล่นอย่างระมัดระวังนะคะ วันนี้พี่นุ้ยก็ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย